มาแต่งบ้านสไตล์ฮาโลวีนกัน
Minecraft โลกของเรา ไม่มีที่สิ้นสุดมีให้ไป ทุกวันคือการเริ่มใหม่ สร้างเรื่องราวไปพร้อมใจ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khing5347 กันแล้วนะคะ ก็ในวันนี้เราไม่ได้มาสร้างกอไก่กันต่อนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามา ตกแต่งบ้านนะคะ บ้าน Minecraft ของเรา อันนี้เป็นบ้านที่น้องขิงสร้างเป็นบ้านหลังแรกในเซิร์ฟเวอร์นะคะ เห็นไหมคะ จะมีความสวยงาม เดี๋ยวคลิปหลังๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการรีวิวบ้านหลังนี้ แล้วก็รีวิวบ้านทุกหลังที่เราสร้างให้ดูละกันเนาะ แต่ว่าในวันนี้นะคะ เราจะมาทำการ สร้าง ไม่ใช่สิ การตกแต่งบ้านนะคะ สไตล์ฮาโลวีนกันในวันนี้ ซึ่งก็ใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้วนะคะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะคะ ก็มาทำความรู้จักกับวัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องแต่งบ้านในวันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องแต่งบ้านในวันนี้ก็จะมีนี่เลย อันนี้น้องขิงใช้เป็น โคมไฟทองแดงนะคะ จะให้เป็นสีส้มๆเหมือนกับ โคมไฟฟักทองอะไรพวกนี้นะคะ เทียนขาวนะคะ ก็เราเอาไว้จุดเทียนเนาะ เทียนดำนะคะ นี่มีเทียนดำด้วยนะคะ นี่เทียนดำนี่ก็เอาไว้จุดเหมือนกัน แต่ว่าเราอาจจะจุดไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ หัวกะโหลกนะคะ skeleton นะคะ สีเทาอ่อนนะคะ skeleton ธรรมดา แล้วก็เทียนแดงนะคะ เทียนแดง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Wither Skeleton นะคะ หัว Wither Skeleton นะคะ ใครอยากจะใส่หัว skeleton เป็นหน้ากากก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้แต่ง skin เป็นฮาโลวีนเนาะ ฟักทองเรืองแสงนะคะ อันนี้เราก็วางไปทั่วบ้านเลยนะคะ เถาวัลย์ Nether นะคะ นี่เป็นสีแดงแป๊ดแบบนี้เลย มันจะดูแบบหลอนมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น บล็อกไม้ ท่อนไม้อะค่ะ ท่อนไม้ของป่า Crimson Forest ใน Nether ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น พื้นหญ้าใน Crimson Forest นะคะ เป็นสีแดงๆแบบนี้เลย Netherrack นะคะ นี่น่ากลัวมาก แล้วก็มีไม้แห้งนะคะ ไม้แห้ง แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าเขาอยู่ใน Nether หรือเปล่าหญ้า Nether ใช่ หญ้า Nether Crimson นะคะ อันนี้คือส่วนที่เป็นบล็อกเนี่ย พวกนี้เป็นบล็อกหมดเลยนะคะ เป็นพวกที่เป็นบล็อก แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นแบนเนอร์ตกแต่งนะคะ ก็จะมี อันนี้เหมือนยันเลยนะ เนี่ยดูดีๆแล้วเหมือนยันเลย เป็นพื้นสีแดงๆโล่งๆเลย แล้วก็มีรูปหัวกะโหลก แล้วก็รูปหน้า creeper อยู่ตรงกลาง ส่วนตรงนี้น่ากลัวหน่อยเห็นไหมน่ากลัวหน่อย ก็จะเป็น สีแดงนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเป็นสีดำ แล้วก็จะมีหน้า creeper กับหน้าหัวกะโหลกสีขาวๆตรงกลาง ส่วนตรงนี้ด้านล่างนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะ ตัวอักษรสำหรับใส่ ป้ายชื่อฮาโลวีนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะติดไว้ที่หน้าบ้านเนาะ คือทุกคนอาจจะไม่เห็นขั้นตอนในการทำของพวกนี้หรอก เพราะว่ามันนานมากๆ บางทีใช้เวลาคือเป็นวันกว่าเลย แล้วคือเสียทองไปเยอะมากกว่าจะทำได้ออกมาแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็มีไอเทมเสริมนะคะ ก็คือ structure block นะคะ ที่ทำไมถึงต้องใช้ structure block คือเอาตรงๆ สถานที่พวกนี้น้องขิงเป็นคนสร้างขึ้นด้วยตัวเอง ดังนั้นนะคะ เราต้องมีการอนุรักษ์สถานที่นี้ไว้ โดยการใช้ structure block นะคะ เซฟ แล้วก็ลบเอาสิ่งก่อสร้างพวกนี้ออกไป เพราะว่ายังไงซะ เราจบวันฮาโลวีนแล้วเราก็ต้องเอาสิ่งก่อสร้างพวกนี้กลับคืนมา ไม่งั้นมันไม่สวยนะคะ จะให้เป็นฮาโลวีนตลอดทั้งปีมันก็ไม่ได้เนาะ โอเค อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาซุ้มวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยของเราออกก่อนเนาะ เพราะว่าอันนี้แต่งไว้นานแล้วแหละ ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ วิธีการที่เราจะทำการลบมันออก ก่อนที่จะลบออก เราต้องทำการเซฟเขาไว้ก่อนนะคะ โอเค วิธีการนะคะก็คือเราจะต้องใช้ structure block นะคะ ในการเซฟเขานะคะ โอเค คือขอมีบล็อกเสริม เอาบล็อกหัวฟักทองเนี่ยเรามีบล็อกในตัวแค่บล็อกเดียวนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรเพิ่มเติมเราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้กันก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวขอ
ด้วยความกล้าหาญเจอสมบัติอยู่ลึกในดินแดน เดินไปทุกหนไม่ว่าที่ใด Minecraft โลกของเรา ไม่มีที่สิ้นสุดมีให้ไป ทุกวันคือการเริ่มใหม่ สร้างเรื่องราวไปพร้อมใจ เพื่อนๆสนุกไปไม่
เห็นไหมหายไปแล้ว ซุ้มวันสงกรานต์เรา หายไปแล้ว โอเค ทำไมเราถึงต้องเซฟไว้ เพราะว่าคือมันมีใครจะขี้เกียจตกแต่งสิ่งก่อสร้างเดิมๆ มันมีแน่นอนแหละค่ะ ขอเสริมเพิ่มเติมเอา อย่าลืมเอา glass block มาด้วยนะคะ เพราะว่า glass block ถือเป็นอะไรที่สำคัญสุดๆ เวลาที่เราทำงานกับพื้นที่ Minecraft อะเนาะ เมื่อกี้แชทเพื่อนนะคะ มันเด้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
Minecraft โลกของเรา
นี่ไม่มีหน้าโค้ดไม่งั้นโดนไปแล้ว นี่วางลงไปนะคะ structure block เนี่ย พยายามอย่าเอามือไปแตะนะ หรือว่าอะไรก็ตามแต่บล็อกพวกเนี้ยนะคะ ทีนี้เมื่อเราลบซุ้มตรงนี้ออกไปแล้ว ซุ้มต่อไปที่เราจะลบนั่นก็คือซุ้มตรงนี้นะคะ ซึ่งซุ้มตรงนี้เนี่ยถือว่าสวยมากๆ เพราะว่าตกแต่งด้วยใบไม้ซากุระสวยมากๆ แล้วก็ยังมีอันเนี้ยนี่เนี่ยที่มันเรืองแสงอะนะคะ เป็นสีฟ้าฟ้าเขียวๆอะตกแต่งอีก แล้วก็ยังตกแต่งด้วยเถาวัลย์อีกสวยมากๆ คือแบบอุ้ยมันสวยสุดๆเลยอะถ้าเราจะมาลบสร้างใหม่มันก็ไม่ได้เนาะ ดังนั้นนะคะ น้องขิงก็จะทำการลบตัวอันเนี้ยไปพร้อมๆกันเลย คือ
สมบัติ
วิธีการก็คือให้มันมาสัก2บล็อกเพราะว่าตรงเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนพุ่มไม้ด้วยนะคะ ขอวัดตรงนี้ก่อนนะ เท่าไหร่วะเนี่ย โอเค ตรงนี้มันจะมีต้นไม้ด้วยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวคิดว่า ต้นไม้ต้นนี้ <laughs> เอายังไงกับเขาดี เราถางดีไหมคะทุกคน จริงๆก็ไม่ค่อยอยากถางต้นไม้เท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่ามัน คือมันเสียดายสุดๆไปเลยค่ะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เราจะไม่ใช้โหมด corner นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้โหมดดุเดาแล้วกัน เอาเป็นว่าต้นไม้ต้นนี้เราขออนุญาตถางออกแล้วกัน เพราะว่า มันเกะกะ โอเค เดี๋ยวขอใช้ขวานนิดนึงนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าน้องขิงจะถางด้วยวิธีใด ถางด้วยวิธีที่ basic basic ที่สุดใช่ไหม ในการทุบบล็อกทีละบล็อกไม่ค่ะ เรามีการลง add-on ตัดต้นไม้อยู่ไม่ต้องห่วง ไปเลยไอ้น้องหาย โอเค โอ้โห อุ้ย หายจริง
สร้างโลกใหม่ในฝัน
ต้นไม้นี่คือแบบ เฮ้ย สว่างเลยอะตรงเนี้ย เดี๋ยวเราก็ปลูกใหม่นะคะทุกคน น้องขิงไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องต้นไม้เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเรื่องพวกซุ้มพวกสวนที่เราทำเนี่ย มันค่อนข้างซีเรียสอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่ามันทำยากนะคะ กว่าจะได้ลวดลายแบบนี้ออกมานะคะ เฮ้ย ตรงนี้หายไปด้วย <laughs> ต้นไม้ <laughs> พุ่มไม้หายไปด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะ save ตรงนี้ไปด้วยนะคะ save พุ่มไม้ตรงนี้ไปด้วย ดังนั้นเราก็จะ วางพุ่มไม้กลับไปใหม่ คือเอาจริงๆนะทุกคน ถ้าเราจะเคลียร์พื้นที่บ้านเนี่ย คือถ้าในชีวิตจริงขนาดใน Minecraft มันยังยุ่งยากใช่ไหม ในชีวิตจริงอย่าคิดว่ามันจะง่าย อย่าคิดว่ามันจะง่ายหมดเลย มันก็ยากพอๆกันแหละนะ ใช่ไหมคะ มันมีเครื่องมือเฉยๆ ส่วนในชีวิตจริงคือเราต้องถางเอง ต้อง จับเสียมจับจอบเองนะคะ โอเค เดี๋ยวขอใส่ พุ่มไม้ที่เรา วางไปเมื่อกี้ก่อน ไอ้ที่เรา ลบหายไปเมื่อกี้ก่อน ดีพุ่มไม้อันนี้มันเหมือนมันมีดอกไม้สีชมพูสีม่วงแปะอยู่ด้วยดังนั้นก็เลย ใช้อันนี้ดีกว่านะคะ โอเค
เรื่องราวไป พร้อมใจ เพื่อนๆสนุกไปไม่มี
ทีนี้นะคะ เดี๋ยวขอใช้ structure block นะคะ ในการเซฟเลยแล้วกันนะคะ
บ้านเราอันลึก ทุกคืนที่รอเราไป ค้นหา สมบัติอยู่ในทุกที่ แค่เชื่อมันและฝันดี สร้างโลกนี้ในแบบเรา ทุกโลกคือตัวเราเอง
ตอนนี้สวนหน้าบ้านของเราก็หายไปที่เรียบร้อย โอ้โห โล่งโจ้งเลย กลับสู่กำพืชเดิม <laughs> ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราเคลียร์พื้นที่แค่ตรงนี้แหละ เพราะว่า เราอะจะตกแต่งแค่ส่วนที่เป็นหน้าบ้านนะคะ ส่วนด้านในบ้านแล้วก็รอบๆบ้านเนี่ยเราจะไม่ตกแต่งมาก นะคะ เพราะว่าคือ ปาร์ตี้ฮาโลวีนเนี่ย มันจะต้องแบบว่า จัดในบ้านด้วยใช่ไหมไม่ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เราจะจัดแค่เฉพาะส่วนหน้าบ้านเท่านั้นนะคะ โอเค ส่วนตัวนี้ตรงนี้นะคะ เราจะทำแบบไหนดี เราจะไม่ เปลี่ยนแปลงมันเอาไว้ตรงนี้แหละ กระถางดอกไม้ แค่เราจะใส่ ใยแมงมุมเข้าไปด้วยนะคะ เมื่อกี้ลืมเราน้องขิงลืมเอาใยแมงมุมเข้ามาด้วย
อยู่ในทุก
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเอาใยแมงมุมก่อน Cobweb ใช่ไหมเขาชื่อว่า cobweb ใช่ไหม อันนี้
สร้างโลกนี้ใน
เอามาใส่ไว้ในกล่องแดงก่อน
ทุกโลกคือตัวเราเอง
เต็มพอดีนี่คือของตกแต่ง 27 ชิ้นที่เราจะ ได้ใส่ด้วยกันนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ ทำการเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยไม่ใช่ตกแต่งนะเคลียร์พื้นที่นะ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือ การ ทำซุ้มหน้าบ้านกันเลย <laughs> โอเค ซุ้มหน้าบ้านที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น ขอดูก่อนนะว่าจะเอาเป็นซุ้มหน้าบ้านแบบไหนดี ก็ จะใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะคะ นี่ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวขอเอา ตัวเนี้ยลองวางดูก่อนว่ามันจะได้แบบไหนมา
หวานใจ โลกกว้างใหญ่
เดี๋ยวขอไปวางบนบ้านก่อน
สร้างโลกใหม่ในฝันด้วยหมอกสีสันสดใส
น่ากลัวว่ะ แค่วางคือน่ากลัวแล้วอ่ะ <laughs> โอเค สุดยอดเลย หรือว่าเราจะทำเป็น อันนี้ลอยตัวก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ เหมือนอะไรสักอย่างหยดลงมา บ้านสวยๆของเราจะน่ากลัวทันทีเลยนะทุกคน <laughs>
หวานใจ โลกกว้างใหญ่
อันนี้คือ แค่เบื้องต้นนะ
ด้วยหมอกสีสัน
มันจะมีฟีกกว่านี้แน่นอนนะคะ โอเค อันนี้แค่ทำเป็นเล่นไป ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ
อลังการ วางแผนผจญ
สิ่งแรกที่เราจะทำนะคะ นั่นก็คือเราจะทำการเอาหัวฟักทองนะคะ มาวางรอบๆเลยเนี่ย
เดินไปทุกคนไม่ว่าที่ใด Minecraft โลกของเรา ไม่มีที่สิ้นสุดมีให้ไป ทุกวันคือการเริ่มใหม่ สร้างเรื่องราวไป พร้อมใจ กับเพื่อนๆสนุกไปไม่มีเบื่อ ยิ่งลงลึกยิ่งพบความลึกซึ้งทะเลทรายหรือป่าลึกอันลึก ทุกพื้นที่รอเราไป ค้นหาสมบัติอยู่ในทุกที่ แค่เชื่อมันและฝันดี สร้างโลกนี้ในแบบเรา ทุกโลกคือตัวเราเอง Minecraft โลกของเรา ไม่มีที่สิ้นสุดมีให้ไป ทุกวันคือการเริ่มใหม่ สร้างเรื่องราวไปพร้อมใจ กับเพื่อนๆสนุกไป ไม่มีเบื่อ ยิ่งลงลึกยิ่งพบความลึกซึ้งทะเลทรายหรือป่าลึกอันลึก ทุกพื้นที่รอเราไป ค้นหาสมบัติอยู่ในทุกที่ ที่ แค่เชื่อมันและฝันดี สร้างโลกนี้ในแบบเรา ทุกโลกคือตัวเราเอง Minecraft โลกของเรา ไม่มีที่สิ้นสุดมีให้ไป ทุกวันคือการเริ่มใหม่ สร้างเรื่องราวไปพร้อมใจ เสียงขวัญฝันไม่ดังกังวานใจ โลกกว้างใหญ่รอเราไปสำรวจ สร้างโลกใหม่ในฝันด้วยหมอกสีสันสดใสขุดเหมืองลึกหาเพชรพลอยมากมาย เสียงขวัญฝันไม่ดังกังวานใจ โลกกว้างใหญ่รอเราไปสำรวจ สร้างโลกใหม่ในฝันด้วยหมอกสีสันสดใสขุดเหมืองลึกหาเพชรพลอยมากมาย สร้างบ้านสวยงามอลังการ วางแผนผจญภัยด้วยความกล้าหา เจอสมบัติอยู่ลึกในดินแดน เดินไปทุกหนไม่ว่าที่ใด Minecraft โลกของเรา ไม่มีที่สิ้นสุดมีให้ไป ทุกวันคือการเริ่มใหม่ สร้างเรื่องราวไป พร้อมใจ เพื่อนเพื่อนสนุกไปไม่มีเบื่อ ยิ่งลงลึกยิ่งพบความลึกซึ้งทะเลทรายหรือป่าดกอันลึก ทุกพื้นที่รอเราไป ค้นหา สมบัติอยู่ในทุกที่ แค่เชื่อมันและฝันดี สร้างโลกนี้ในแบบเรา ทุกโลกคือตัวเราเอง Minecraft โลกของเรา ไม่มีที่สิ้นสุดมีให้ไป ทุกวันคือการเริ่มใหม่ สร้างเรื่องราวไป พร้อมใจ กับเพื่อนเพื่อนสนุกไป ไม่มีเบื่อ ยิ่งลงลึกยิ่งพบความลึกซึ้งทะเลทรายหรือป่าดกอันลึก
นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการตกแต่งหน้าบ้านของเรา อุ้ยดูสิ พอมาเป็นตอนกลางคืนแล้วยิ่งสวยมาก โอ้โห ยิ่งสวยยิ่งหลอน โอ้โห แล้วมองเห็นแสงได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เป็น ตะเกียงไฟของเรา โอ้โห วิดูหลอนมากๆเลย เดี๋ยววันฮาโลวีนจริงๆนะคะ เราจะมาจัดกิจกรรม Trick or Treat กันนะคะ ใครอยากจะมาจอยเซิร์ฟก็มาร่วมได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ น้องขิงเนี่ยก็ขอจบ การนำเสนอการตกแต่งบ้านของเราในวันนี้นะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะ คือบอกได้เลยว่าทุกอย่างทุกส่วนนี้เรามีการแบบว่า ตกแต่งให้หลอนที่สุดให้น่ากลัวที่สุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนเห็นสังเกตเลยไหม คือตอนนี้นะคะน้องขิงได้ใส่หัวกะโหลก เอ้ยไม่ใช่ หัวฟักทองไปที่เรียบร้อยแล้ว เราเป็นหุ่นไล่กาแล้วตอนนี้นะคะ ก็ในตอนนี้นะคะ ถ้าทุกท่านชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ และเดี๋ยวในวันฮาโลวีนจริงๆนะคะ เดี๋ยวน้องขิงจะจัดกิจกรรม Trick or Treat รอบหมู่บ้านแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนนะคะไปประจำที่ในบ้านแต่ละหลังนะคะ แล้วน้องขิงนะคะ ก็จะทำการให้ทุกคนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนลูกอมกันนะคะ แล้วก็มา ร่วมกิจกรรมปาร์ตี้ฮาโลวีนที่บ้านหลังนี้กันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครนะคะ อยากจะมาจอยเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวจะแปะ QR code นะคะ แล้วก็แปะลิงก์ให้ตามภาพนี้เลยนะคะ
เสียงควัน
นี่นะคะ สามารถสแกน QR code แล้วก็เข้ามาร่วมจอยเซิร์ฟได้นะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะว่าจะเข้ามา เท่าไหร่นะคะ เซิร์ฟเวอร์ของเรานะคะ จะเปิดให้เข้าจอยปาร์ตี้ฮาโลวีนได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะคะ จนถึงเวลา 2 ทุ่มนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาจอยเซิร์ฟเวอร์ของเราก็ร่วม จอยได้เลยนะคะ เป็นการร่วมวันฮาโลวีนแบบออนไลน์นะคะ ด้วยเกม Minecraft นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้เราได้มีการแบบทำตัวอักษรออกมาแบบจบเจียเลยนะคะ Happy Halloween นะคะ ถ้าใครอยากให้เพิ่มอะไรลงไปอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องขิงและบ้านฮาโลวีนสุดน่ากลัวของน้องขิงต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆสนุกไปไม่มีเบื่อ
บ๊ายบาย.